กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการครับก็คือช่วงของอสมเข้มแข็งซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็นองศาที่2ของรายการครับซึ่งเขาได้อสมดีเด่นนะครับสาขาสุขภาพจิตในชุมชนถึงระดับเขตเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉัน นางสุนิสาวงสุวรรณนะคะ เป็นอสมดีเด่นระดับเขตในสาขาสุขภาพจิต
อยู่ที่ชุม
อยู่ในชุมชนหนองแก้ช้างนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่ในอำเภอเมืองของเรานี่เองครับเป็นองศาที่2ของรายการของเราก็ยังไงก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเทปที่แล้วได้ชมพี่พรพิษเนาะ
ค่ะ
เขาก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจเป็นความมุ่งมั่นความหวังของอสมอีกตั้งเยอะหลายๆคนเลยทีเดียวฉะนั้นวันนี้นะครับพี่สุนิสามชื่อเล่นว่าพี่อะไรนะครับ
ค่ะ ชื่อแมวค่ะ
พี่แมวครับพี่แมวจะมีแรงบันดาลใจอะไรให้อสมที่ชมเราอยู่เนี่ยนะครับเป็นอสมดีเด่นระดับเขตระดับต่อไปเหมือนเราอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพบกับกิจกรรมของเขานะครับพี่แมวได้ดีเด่นสาขา สุขภาพจิตในชุมชนอยากจะให้เล่าว่า
สุขภาพจิตในชุมชนนะคะ
ดูแลสุขภาพจิตของตนเองและครอบครัวอย่างไรก่อนครับ
ก็ทางพี่ก็ดูแล คนในครอบครัวนะคะหมั่นออกกำลังกาย
ครับ ออกกำลังกาย
หมั่นพูดคุยกับลูกกับสามีให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกมาดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะในชุมชน
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหลังคาเรือนที่เรา
ใช่ค่ะเป็นหลังคาเรือนที่เราดูแลอยู่ค่ะ
ดูแลอยู่ใช่ไหมครับ ครับแล้วทีนี้มีเทคนิคหรือกิจกรรมยังไงครับที่ไปแข่งขันแล้วก็ชนะเลิศระดับเขตมาเนี่ยได้ดีเด่นเนี่ยครับ
ก็เทคนิคในการแข่งขันนะคะ ก็เราได้ลงชุมชนนะคะ แล้วก็ออกสำรวจผู้ป่วยนะคะ
โอ้อันนี้ก็คือตำแหน่งในชุมชน
ใช่ค่ะ เป็นตำแหน่งเป็นคณะกรรมการ หมู่บ้านมั่นคงนะคะ ของชุมชน เป็นเหรัญญิกโครงการบ้านมั่นคงด้วยนะคะ
โอ้เป็นหลายอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นอพปรของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะคะเลขานุการอสมชุมชนประชาสัมพันธ์ในชุมชน
โอ้โห ครับ
แล้วก็วิทยากรของ ผู้สูงอายุอะค่ะ
ครับ แล้วก็
ปัญหาสุขภาพจิตในชุมชนนะคะ คือมันมีหลายปัญหาผู้ป่วยผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งนะคะเด็กติดเกมกินเหล้าเล่นการพนัน
ครับ โอ้โหปัญหาเยอะนะ
มั่วสุมเรื่องยาเสพติดนี่ก็มีค่ะ
และยิ่งด้วยพื้นที่ที่พี่แมวอยู่นี่เป็นชุมชนเมืองใช่ไหมครับอำเภอเมือง
ใช่ค่ะเป็นอำเภอเมืองแล้ว
ครับ
อาจจะทำงานยากนะคะ ซึ่งแต่ละหลังนี่ก็ต่างคนก็ต่างทำงานแล้วกับเรา
หมายถึงยากแบบไหนครับการให้ความร่วมมือเหรอครับหรือยังไง
ก็ค่ะใน ความร่วมมือกว่าเขาจะให้ความร่วมมือนี่ก็ยากมากค่ะ ที่เราจะเข้าไปถึงแต่ เราก็ต้องใช้ความสามารถของเราค่ะ
ครับ
ก้าวเข้าไปถึงจุดนั้นให้ได้ค่ะ
ครับและ
ก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนในชุมชน
ทีนี้เรามี เขาเรียกว่า แรงจูงใจอย่างไรครับเพราะว่าพี่แมวก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีมอสมล่ะเราไปดึงเข้ามายังไงครับ
ก็เวลาเราจะลงทำงานนะคะของทีมอสมนะคะเราก็ เรียกประชุมกันนะคะว่าวันนี้เราจะลงสำรวจคุ้มนี้
อ่า ครับ
วันต่อไปเราจะลงสำรวจคุ้มต่อไปอย่างเงี้ยเราก็ลงสำรวจพร้อมกันด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็มีการ เยี่ยมบ้านให้ความรู้
ไปเป็นทีมไหมครับ
ค่ะไปเป็นทีมค่ะ
โอ้ดีเลย
คืองานพวกนี้เราจะทำคนเดียวไม่ได้ค่ะนอกจากทำเป็นทีมนะคะ
ครับ อ่า
กิจกรรมวันครอบครัวนะคะเราจัดอบรมครอบครัวอบอุ่นนะคะพาครอบครัวเข้าจัดอบรมนะคะเพื่อให้ ได้อยู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ
ครับสร้างความอบอุ่นในครัวเรือน
ใช่ค่ะใช่
ครับ และกิจกรรมอื่นๆนะครับที่ส่งเสริม ทำให้ทีมของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีผลงานเด่นได้ครับ
ก็มี สร้างเสริมนะคะสร้างเสริมความรักความสามัคคีกันในชุมชนนะคะก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่
อ่า
ทำความสะอาดอย่างเช่นวันแม่วันพ่อวันรณรงค์ต่างๆนะคะ
ครับ
หรือไม่เกี่ยวกับวันรณรงค์ก็เราก็พาทีมงานอสมแล้วก็ประชาชนช่วยกันในชุมชนก็มีความสามัคคีกันมีความห่วงใยเอื้ออาทรด้วย
ประมาณว่าไม่ว่าจะเป็นวันอะไรที่เขาได้รวมตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เราก็จัดกิจกรรมไปผนวกซะเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
ค่ะมีการช่วยเหลือผู้ป่วยมีการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งอยู่คนเดียวเราก็เข้าไปพูดคุยกับท่าน
ครับ อืม
ไม่ทิ้งท่านนะคะ
ก็คือดูแลทุกกลุ่มอายุเลยก็ว่าได้
ใช่ดูแลทุกกลุ่มอายุค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มีกิจกรรมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ
ครับช่วยยังไงเอ่ย
คือ เพื่อนช่วยเพื่อนนี้เราจะลงไปเยี่ยมผู้สูงอายุในชุมชนนะคะถ้าใครเข้าโครงการ จะเก็บ เดือนละ10 บาทนี่ค่ะตอนนี้เราเริ่มจาก กลุ่มอสมก่อนนะคะ
ครับเก็บไว้เพื่อ
และ เก็บไว้เพื่อเวลาเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล1 คืนขึ้นไป
เป็นกองทุนหนึ่งกองกลางอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็มีกองทุนโตขึ้นมาตั้งแต่เริ่มทำนี่ก็ได้ 20,000 30,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
ครับแล้วทีนี้มีกระบวนการในการใช้จ่ายอย่างไร
ก็จะมีเหรัญญิก
อืม
มีประธานมีเหรัญญิกมีฝ่ายการเงินนะคะ
ครับ
เราก็จัดตั้งขึ้นมาถึงเวลาเราก็ให้เหรัญญิก เก็บเข้าฝากถ้าใครเจ็บป่วยอสมท่านใดเจ็บป่วยแล้วก็ให้ค่าตอบแทน500
ครับ
บาท
ครับ
ค่ะถ้ามีการตายเกิดขึ้นเราก็มีพวงหรีดแล้วก็มอบเงินทุนของโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะถึงมันจะเงินไม่มากนะคะแต่ก็
ครับก็เยียวยาจิตใจอะเนาะ
ช่วยได้ค่ะ
โอ้โหมีแต่กิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยฉะนั้น
ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานของเรานะคะ
นะครับ ต่อเลยครับ
ขั้นตอนการดำเนินงานเราจะจัดประชุมทีมก่อนนะคะแล้วก็ออกตามหมู่บ้าน เยี่ยมผู้ป่วยผู้พิการผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะเรามีการคัดกรอง2 คิว
ครับ
9 คิวนะคะ
คืออะไรเอ่ย
2 คิว 9 คิวก็คัดกรองเกี่ยวกับ สุขภาพจิตของคนในชุมชนนะคะ
แล้วมันมีผลยังไงครับเผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นเนี่ยไม่ใช่อสมแล้วเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้
อ๋อมีผลคือถ้าใครมีความเบื่อหน่ายวันนี้คุณกินข้าวได้ไหม อย่างเช่นเราไปถามไปอะไรเนี่ยเขากินไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าตั้งแต่8ข้อขึ้นไปหรือว่า4ข้อขึ้นไปเงี้ยเราก็ต้องเริ่มดำเนินการแล้วค่ะ
อืม ครับ อ๋อประมาณว่าเอาแบบประเมินไปสอบถาม
ใช่แบบประเมินไปสอบถามค่ะ
ภาวะสุขภาพจิตช่วงนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
การดูแลให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะเราจะลงเยี่ยมผู้สูงอายุวัดความดันให้
อ่า
พูดคุยกับท่านนะคะ
ก็คือกำลังใจที่ดีจะส่งเสริมให้สุขภาพจิตดีขึ้นนั่นเอง
เรา ใช่กำลังใจที่ดีใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และ
ผลสำเร็จของโครงการนะคะผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนนะคะได้รับ เบี้ยยังชีพทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วดูแลยังไงครับเช็ค
และ มีประชาคมชุมชนก่อติดตั้งเครือข่ายช่วยเหลือ
อ่า
ดูแลกันและกันนะคะแล้วก็ ผู้ป่วยผู้พิการ ไม่ขาดรายได้แล้วก็มีการ สร้าง
ส่งเสริม
ส่งเสริมทำตุ๊กตาการบูนมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
เป็นกิจกรรมให้ผู้ป่วยผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุ
โอ้โห ขนาดอยู่ในชุมชนเมืองกิจกรรมยังเยอะขนาดนี้เดี๋ยวทางรายการขอ ไปถ่ายทำนำเสนอได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวสัญญาเลยเนาะเซ็นสัญญาเลยว่าเดี๋ยวจะไปชุมชนอะไรนะครับ
<laughs> ชุมชนหนองแก้ช้างค่ะอยู่ในเขตเมืองความรับผิดชอบของศูนย์แพทย์2 ค่ะ
อ๋อศูนย์แพทย์สองอยู่แถวไหนนะ
ค่ะ อยู่แถววัดป่าสารวันเราเนี่ยค่ะ
อ๋อที่มีส้มตำอร่อย
ใช่ที่มีส้มตำอร่อยค่ะ
ครับก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมศูนย์แพทย์สองนะครับซึ่งมีทั้งอสมเก่งๆแล้วก็รวมถึงมีอสมดีเด่นประจำอยู่ที่นั่นเขาดูแลเรื่องสุขภาพจิตในชุมชนได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็รวมถึงทำให้เรียกได้ว่า
ค่ะ
จนชนะเลิศนะครับดีเด่นสาขาสุขภาพจิตในชุมชนระดับเขตเลยทีเดียวซึ่งอยากจะถามครับว่าความคาดหวังหรือในปีต่อๆไปเนี่ยจะพัฒนาตนเองอย่างไรหรือจะหยุดอยู่แค่นี้ไหมครับ
ก็อยากพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ตรงจุดไหนเอ่ยเน้น
ก็อยากได้ถึงระดับภาคระดับประเทศเหมือนคนอื่นเขา
อ่า ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังให้พี่อีกคนนึงช่ว
อืม
ยในการดูแลสุขภาพจิตในชุมชนอยู่ค่ะ
ทีนี้เมื่อ เทปที่แล้วครับพี่พรพิษเขาก็บอกว่าเขาอยากพัฒนาเทคนิคการนำเสนอ
ใช่
ส่วนพี่แมวล่ะครับอยากจะพัฒนาตรงไหนของตนเองเผื่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่นะครับเขาจะได้มาเน้นให้ทำส่งเสริมทำให้พี่แมวเนี่ยชนะระดับนั้นได้ครับ
ก็อยากได้เทคนิคเหมือนพี่พรทิพย์เขาแหละค่ะ
อืม
การนำเสนอ
ใช่ไหมครับ
ค่ะอยากพูดเก่งๆไม่ติดขัดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไงดีนะหยอดน้ำมันจักรดีนะ
นะต้องกดปุ่มสิคะ
<laughs> ใช่ไหมไหนนะครับ
ค่ะเนี่ยเรามีปุ่มอยู่
เดี๋ยว
<laughs> เราต้องกดปุ่มค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับลองสังเกตนะครับพี่แมวเขาจะมีปุ่มประจำตัวนะครับเรียกได้ว่า ตรงอยู่ตรงมุม มุมซ้าย
นี่ มุมขวาค่ะมุมขวา
ขวาเอาขออภัยครับพอดีดูจากกล้องมอนิเตอร์นะครับก็จะเป็นเรียกว่าปุ่มที่ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นเวลาเครียดๆนะครับเจอกันปั๊บก็บอกว่าให้กดปุ่มนี้
ค่ะ
นะครับรอยยิ้มก็จะออกนะครับซึ่งเป็นการบริหารสุขภาพจิตตนเองนะครับแล้วก็การที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายแล้วก็พูดจาในทางที่สร้างสรรค์ก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่เป็นอสมหรือไม่ใช่อสมก็ดีครับที่จะ ดูแลสุขภาพจิตของตนเองครับ
ก็อยากฝากให้ทั้งอสมและ ผู้ชมนะคะอย่าลืมทานอาหารให้ถูกหลัก
อ่า
โภชนาการให้ครบ5หมู่
ครับ
ออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ
ครับ
อย่าเครียด ถ้ามี
ห้ามได้ไหม
ไม่ถ้าเราเครียดอาจจะเครียดนิดหน่อยเงี้ยค่ะ
เครียดได้แต่ว่าให้หายเร็วเหรอครับ
เครียดได้ค่ะ ให้หายเร็วๆให้หาคนที่พูดคุยสามารถระบายความเครียดได้นะคะ
ได้ ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไปเก็บกดไว้คนเดียวนะคะเพราะว่าสุขภาพจิตนี่ถ้าเราสามารถระบายกับคนอื่นได้นี่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยอย่างน้อยๆก็คลายเครียดลงไปนิดนึงนะคะ
หมายถึงว่าผ่อนคลายในทางที่ดีขึ้นได้เร็วกว่าปกติใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะ
อืม ครับอ๋อและช่วงนี้ล่ะครับพี่แมวจะมีวิธีแนะนำไหมครับเพราะว่าไหนจะน้ำท่วมฝนตกการออกกำลังกายต้องมีอุปสรรคเนี่ย จะทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่อย่างไรเนี่ยจะออกกำลังกายวิธีไหนดี
อ๋ออยากให้
ในร่มยังไงดีนะ
ออกกำลังกายในร่มนะคะอย่างที่ชุมชนบางชุมชนเขาก็จะมีการจัดออกกำลังกายไม้พองให้กับผู้สูงอายุนะคะคือไม่เน้นความเหนื่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม ครับ ก็คือเหมาะสมกับวัยใช่ไหมครับ
ใช่เหมาะสมกับวัยด้วยนะคะแล้วที่อย่างพี่แมวนี่ได้ไปอยุธยามา2วันก่อนนะคะ
ครับ
ไปดูน้ำท่วมแต่คนไทยของเรานะคะถึงจะทุกข์ถึงจะลำบากขนาดไหนน้ำจะท่วมหลังคาบ้านก็ยังยิ้มได้อะค่ะ
อ่า แล้ว เมื่อเห็นกล้องแล้วครับ <laughs> ธรรมชาติ
ค่ะ <laughs> ยิ้มได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเห็นกล้องนะคะไปเห็นแล้วเขาอยู่กันแบบคล้ายๆว่าเขาปลงแล้วอะค่ะ
อืม
เขาก็ยังเราลื่นกันได้
ใช้คำว่าทำใจได้ดีกว่าไหม
ทำใจได้อะค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งปลงหรือสิ้นหวังนะครับ
คนไทยของเรานะคะไม่
<laughs>
คือเรื่องสุขภาพจิตเนี่ยค่ะที่เราไปเห็นที่อยุธยานะคะขนาดเขาเดือดร้อนยิ่งกว่าบ้านเรานะคะก็ยังยิ้มได้ค่ะ
อืม ครับ และรวมถึงรอยยิ้มของเรานะครับก็สามารถจะเยียวยาหรือไปกระตุ้นทำให้เขายิ้มตอบนั่นหมายถึงเขาจะผ่อนคลายและดีขึ้นยังไงช่วงที่2นะครับวันนี้องศาที่2ของเราก็สามารถทำให้ทีมอสมโคราชครับรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้นมาอีก1องศานะครับขอขอบคุณนะครับพี่แมวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงโอกาสหน้าขอเรียนเชิญมาเป็นแขกรับเชิญใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็สัญญาไว้แล้วนะครับว่า
ค่ะได้ค่ะ
ในช่วงกิจกรรมเนี่ยขออนุญาตไปถ่ายทำชุมชนอะไรอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ชุมชนหนองแก้ช้างนะคะอยู่ติดกับวัดป่าสารวันนะคะ
วัดป่าสารวัง
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งใน7ชุมชนที่ศูนย์แพทย์ วัดป่าสารวัน2ค่ะดูแลอยู่ค่ะ
ครับเดี๋ยว ในสัปดาห์ต่อไปครับ สัญญาว่าจะไปถ่ายทำกิจกรรมดีๆของชุมชนหนอง
หนองแก้ช้างค่ะ
แก้ช้างโอ้โห ยังไม่คุ้นขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับ จะมีหนองแก้ช้างจะไปท่องมาเลยนะครับ มานำเสนอกิจกรรมดีๆ
ค่ะ
ที่พี่แมวเขาได้ดูแลอยู่รวมถึงทีมงานที่เข้มแข็งสำหรับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการ และรอลุ้นกับกิจกรรมดีๆ ที่สองหนุ่มนะครับ หมอเอกกับหมอเอครับเขาไปถ่ายทำ ว่าจะเป็นกิจกรรมของอำเภอไหนครับ เดี๋ยวสักครู่เจอกันครับ